เรามาหาอะไรสนุกสนุกแข่งกันไหม ผัดกันถามตอบ ตอบช้าแดกเบียร์
มึงไม่แข่งกับกูสักวันมึงจะตายไหม
มันก็ไม่ได้แข่งอย่างเดียวป่ะ กูว่าอยากรู้จักมึงมากขึ้นน่ะ มา คำถามแรก จบไปมึงอยากทำงานอะไร
โอ้มึงเป็นปาเต้เหรอ มึงถามอะไรซีเรียสจังวะ
สาม สอง
เรียน interior นี่แหละ แล้วก็อยากเล่นดนตรีไปด้วย แล้วมึงอะ
กูเหรอ อืม กูก็คงทำร้านต่อจากที่บ้านมั้ง แล้วก็อยากฟังดนตรีมึงเหมือนกัน
วันหลังกูไม่ได้ถามนะ
ถามต่อถามต่อ มึงชอบกูเพราะอะไร
มึงกาก แล้วมึงชอบตัวนักเลงด้วย
ตอบหรือหลอกด่า
นักเลงอย่างมึงอ่ะ เวลาใครไม่มีปัญหา ชอบเสนอหน้าเข้าไปช่วย กว้างเท่ดีนะ แล้วมึงอ่ะ ทำไมชอบกู
ความเยอะมึงมั้ง
โอ้อันนี้หลอกด่าชัวร์
<laughs> จะกินก็เยอะ จะนอนก็เยอะ จะฉี่ก็ยังเยอะ แต่จริงๆเราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะนะ ดีๆก็เยอะ ร้ายๆเนี่ย โคตรเยอะ ดูแลกันเยอะ เป็นห่วงกันเยอะ คิดถึงกันก็เยอะ แต่มีความสุขขึ้นเยอะเลยว่ะ
เชี่ย ตอบมงลงสัสๆเป็นคนอื่นแม่งน้อยไปแล้วมั้งเนี่ย
แล้วมึงไม่หน่วยไง
งั้น
งั้นงั้น งั้น คำถามสุดท้าย ขอจูบมึงได้ไหม
ตากูไม่ใช่เหรอ
ก็รู้ แต่ ก็อยากถามอ่ะ
ไม่ นี่ตากู
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น